เสกฉี่โชว์สื่อพิสูจน์เลิกยาแล้วค่ะ หลังจากที่มีคลิปของนักร้องดังเสกโลโซหรือเสกสรรสุพิมายทุ่มกีตาร์ลงกับพื้นเวทีระหว่างทำการแสดงที่ขอนแก่นเผยแพร่ออกมาจนกลายเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์และตั้งข้อสงสัยว่าเสกอยู่ในอาการเมายาหรือไม่ล่าสุดเสกก็ได้เปิดแถลงข่าวจัดคอนเสิร์ตการกุศลผู้กล้า Rock and Roll for Thailand โดยเสกโลโซและพ้องเพื่อนศิลปินซึ่งรายได้ทั้งหมดจะนำไปช่วยทหารทางภาคใต้ค่ะ
จัดขึ้นมาเพราะว่าผมจะช่วยภาคใต้เนี่ยนะไปช่วยภาคใต้เพราะว่าผมดูทีวีแล้วก็โดนทหารตำรวจโดนตลอดเลยโดนเขาเขาฆ่ากันตลอดนะฮะ
นี้ยืนยันว่าตัวเองคลีน
ก็เนี่ยที่ตรวจเนี่ยร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์ผมคลีนล้านเปอร์เซ็นต์
ค่ะ แต่ว่ามีดื่มบ้างใช่ไหมคะ
ดื่มฮะดื่มดื่ม
ดื่มเยอะไหมคะพี่
ไม่เยอะมากอ่ะก็ดื่มเล่นคอนเสิร์ตก็ดื่ม เพราะได้ฟิน
ซึ่งนอกจากจะแถลงข่าวคอนเสิร์ตการกุศลแล้วเสกก็ยังถือโอกาสนี้ตรวจปัสสาวะตรวจหาสารเสพติดเพื่อเป็นการยืนยันว่าตนเองได้เลิกใช้ยาเสพติดแล้วและผลจากการตรวจปัสสาวะพบว่าไม่มีสารแอมเฟตามีนยาบ้ายาเลิฟและไม่มีโคเคนไม่มีกัญชาอยู่ในปัสสาวะซึ่งงานนี้เสกลงทุนชวนนักข่าวเข้าไปถ่ายภาพในห้องน้ำด้วยเพื่อให้ทุกคนแน่ใจว่าเป็นปัสสาวะของเสกจริงๆไม่ใช่ของคนอื่นค่ะ
ผมว่าจริงๆแล้วเราต้องเปิดให้เปิดกว้างนะเปิดจิตใจคุณให้กว้างว่าจริงๆโลกมันกว้างมากนะโลกเนี้ยคุณบอกว่าผมทุบกีตาร์คุณไป search ดูใน YouTube นะมันมีอะไรเยอะแยะที่มันรุนแรงมากกว่านี้สิ่งที่ผมทำนั่นคือเป็นเรื่องของศิลปะแล้วก็ผมกำลังนำพาไม่ไม่บอกว่าผมนำพาตะวันตกมาผมรักประเทศไทยนะผมรักวัฒนธรรมไทยแต่วิชาชีพของผมแล้วก็อาชีพของผมมันเป็นแบบนี้ผมรัก rock and roll นะฮะเพราะนั้นมันไม่ได้ผมไม่ได้ทุบกีตาร์แล้วผมไปฆ่าไปแกล้งใครอ่ะไม่ไม่ไม่ได้ไปตีบนหัวใครอย่างเงี้ยถ้าผมทุบหัวคนนั่นเองโดนจับได้แน่ที่ผมเชิญน้องๆเข้าไปข้างในในนี้ในในห้องน้ำเนี่ยเพราะว่าเนื่องจากจะให้ทุกคนสบายใจว่า การตรวจเนี่ยมันเป็นแบบนี้จริงๆนะครับวิธีการตรวจของโรงพยาบาลไม่มีการแบบว่าบางคนบอกเอ้ยมึงไปยัดงงยัดเงินอะไรต่างๆนานาบอกตรงนะทุกคนมีศักดิ์ศรีมีอาชีพคุณหมอมีอาชีพระดับผู้อำนวยการนะฮะของสถาบันเนี่ยเขาไม่มีทางที่ทำอย่างนั้นเด็ดขาด
นอกจากจะจัดคอนเสิร์ตการกุศลแล้วเสกก็ยังร่วมกับมูลนิธิชุมชนเข้มแข็งสถาบันธัญรักษ์และมูลนิธิ Miracle of Life ทำโครงการชวนน้องเลิกยาเพื่อชักชวนผู้ที่ติดยาเสพติดมาทำการบำบัด
มี feedback จากเด็กๆที่ติดยาเข้ามายังไงบ้าง
มีเยอะเลยนะครับ add ที่ Facebook พี่มาแล้วก็มามีความจำนงเจตจำนงที่จะมาร่วมโครงการนี้ ซึ่งผมจะบอกว่าโครงการนี้นะครับไม่ใช่ผมทำคนเดียวนะฮะเดี๋ยวจะไม่เชื่อถือกัน เมื่อวานนี้ก็ได้คุยกับประธานของมูลนิธินะฮะ Miracle of Life ของฟ้าหญิงนะฮะทูลกระหม่อมอุบลรัตน์นี่นะฮะ ท่านก็ร่วมสนับสนุนโครงการนี้ด้วยนะครับน้องๆทุกคนก็สนใจกันมาก แล้วก็พี่ก็ถือว่าพี่ทำผิดไปแล้วนี่ฮะไปติดยาแล้วก็พอพี่เลิกได้พี่ก็จะมาบอกทุกคนว่าเฮ้ยยาเสพติดมึงเลิกได้นะไม่ใช่เลิกไม่ได้เพราะฉะนั้นมามีชีวิตใหม่พี่จะจัด meeting เดือนละครั้งนะ
ในส่วนของเรื่องงานเพลงนั้นนะคะ ตอนนี้เสกก็ได้ต่อสัญญากับค่ายแกรมมี่ต่ออีก สอง ปี ที่สำคัญเป็นสัญญาลูกผู้ชาย ถ้าต่างฝ่ายต่างไม่พอใจ ก็พร้อมฉีกสัญญาได้ทันที เห็นทีว่างานนี้จะเป็นการโปรโมทอัลบั้มอย่างที่ใครๆเขาว่ากันหรือไม่ ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะ แต่ถึงอย่างไรการเป็นศิลปินที่เยาวชนส่วนใหญ่ มักใช้เป็นต้นแบบ การจะทำอะไรก็ต้องคิดหน้าคิดหลัง ถึงผลที่จะตามมากันด้วยนะจ๊ะ โป๊ปฮอตเวอร์รับอีเวนต์ชนกัน กลับมาอยู่ในกระแสอีกครั้งนะคะ เป็นธรรมดาที่ช่วงนี้ งานอีเวนต์จะแห่รุมพระเอกโป๊ปธนวัฒน์เป็นว่าเล่น เรียกว่าอยู่ในช่วงขาโกยแบบนี้ ไม่วายมีข่าวว่าหนุ่มโป๊ปถึงขั้นกับรับงานชนกันซะอย่างนั้น ซึ่งเจ้าตัวก็ไม่ได้ปฏิเสธมาซะทีเดียวค่ะ แต่ได้จัดสรรเวลาไว้เป็นอย่างดีแล้ว หรือไม่ได้กินเวลางานใดงานหนึ่งไปนั่นเองค่ะ
อีเวนต์ชนกันเหรอครับ เอ่อก็มีแค่ครั้งเดียวครับที่รับสองงาน แต่ก็ไม่ได้ชนกัน
อืม
ครับไม่ แค่ ก็ไม่ไล่เลี่ยมากเท่าไหร่ ก็คือเว้นชั่วโมงหนึ่งก็คือไม่ไม่ผิดเวลาเขาอะครับ รีบรีบเหรอ ก็ไม่มีนะก็ให้สัมภาษณ์หมดทุกอันครับ
แต่เราค่อนข้างบริหารเวลาในการรับงานได้ชัวร์มั่นใจตรงนี้ใช่ไหมคะโป๊ป
จริงๆบริหารเวลาก็ง่ายๆครับก็คือ เราก็เอาที่แบบไม่ไม่ซ้อนกัน แล้วก็ ทำงานสบายใจ ไม่ต้องไม่ต้องคอยรีบ เท่าไหร่อะไรเงี้ยมันจะได้ตอบคำถามนักข่าวได้สะดวกสบาย
เพราะเพราะเดี๋ยวหลายคนจะมองว่าโป๊ปชอบแอบหนีชิ่งหนีกลับก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ได้ชิ่งหนีหรอกก็คือบางทีเราก็ เราก็ต้องรีบกลับ ถ้าเขารีบเอาเราสัมภาษณ์ก่อน เราก็สัมภาษณ์ให้เลย
อืม
แต่บางทีถ้าเขายังไม่เอาเราต้องต่ออีกสามคิวผมก็ต้องไปแล้วนะอะไรเงี้ยมันก็ก็แฟร์ๆเปล่าวะอะไรจะพยายามไม่รับงานซ้อนหรือว่าถ้าต้องรีบไปถ่ายละครก็ไม่รับเลย ก็ถ่ายละครเลยดีกว่า ไม่ไม่รับแบบเช้าบ่ายอะไรมาอย่างเงี้ยครับ